ที่นี่ไม่ได้ไม่ได้ทำต่อแล้วครับ ไม่ได้ทำต่อแล้ว
ที่นี่จะทำต่อไหมมึงฟังนะ ฟังจากปากกูเต็มๆเลยนะ ว่าไม่ทำแล้ว ถามว่าใครอยากมีไฟมาทำมีไฟมาทำเนี่ย มีไฟมาทำเนี่ยคืออะไร คือมึงต้อง มึงต้องกดกับตอสอะถ้าใครเลือกที่จะมาทำนึกออกปะเพราะตอสมันตอนตอนมันออกมามัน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 โกรธจริงมันโกรธมันโกรธจริงๆ
อืม ฟังไว้
ยุบครับยุบเลยแล้วจะไม่มีอีกแล้วแค่นั้นเอง
แล้วนี่เราเอาไงนี่
นี่ก็กูแบกรับไว้เองไง ก็เหมือนน้องๆทุกคน เล่นกันสนุกไปอ่ะเดี๋ยวกูรับจบเองรถหรืออะไรถ้ามันไม่นี่จริงๆกูขายแบบสองร้อยล้านเอาไปโปะหนี้เขาร้อยล้านก่อนเลย ฟ้าทำไม่ได้ฟ้ายังไงก็ไม่ทำผมการันตีให้เลยครับ เพราะคุยกับตอสแล้ว ฟ้าเหมือนเหมือนกลัวข้ามหน้าตอสเหมือนกลัวข้ามหน้าพี่ตอสไง ง่ายๆเลย
<laughs>
เฮ้ยมึงไม่เห็นรถประมูลกูเหรอวะเนี่ย ไม่แต่ต้องพูดว่าตอนนี้อาจจะไม่มีแต่ว่าในอนาคตอะเราไม่รู้ว่าจะกลับมาทำมันอีกอีกหรือเปล่า ถูกไหม อันนี้เราไม่รู้เราบอกไม่ได้
ไอ้เฮียแม่งคิดถึงฟิลเลยว่ะไอ้เฮียเอ้ย โอ้ my gosh
เออคือไอ้มีตังค์ไหมกิบตังค์ให้หน่อยเดี๋ยว
ผมเติมให้
ไม่ไม่ไม่กิบมาหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด รถขายไม่ได้ก็ขายของนะครับของฟเต็งก็มีอยู่ประมาณถ้าขายจริงๆก็ขายได้ประมาณหกสิบล้านขายแบบร้อนๆอ่ะ ของผมก็มีอยู่ประมาณสี่สิบล้านก็ขายไปก่อนก็ได้ค่อยใช้หนี้เอาเด็กคนดูเราจะได้ไม่ต้องโดนคนด่าด้วยเว้ย เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้วะ ไปดูขึ้นก่อน
ไปไหนพี่
จดด้วยจดด้วย ไปจดแคปดิ
<laughs>
ไปขายเนี่ยจะกี่โมงแล้ว เออวอตคอยขายได้หกสิบ เอ็ม ใช่
เย็ดแม่คันนี้ไปจกแคปตาย
อยู่อยู่เมืองตัวเองเนี่ยแหละคนดูมันก็รู้ว่ารู้สึกว่าเป็นบ้านของเราด้วยเว้ย
สบายใจสุดแล้วใช่พี่
เวลาใครมาเออเวลาใครมา มึงลองสังเกตดีๆดิ
ที่อะไร ดูที่อะไร
เหมือนคนคนดูมันก็ไปแนะนำเขานะมันก็แบบเหมือน มัน เป็นเป็นบ้านของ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 มันอะ อืม อยู่ที่ไหนเราสบายใจก็เล่นที่นั่นแหละเชื่อกู
หมึกเติมไป เจ็ดสิบห้าเค แล้วล่าสุด
ไว้
<laughs> ขอบคุณครับคุณลูกค้า
<laughs>
<laughs> ไอ้ ตกอับ
หล่อป่ะหล่อป่ะฟินหล่อป่ะ
ตึงจัดอ่ะ
ตึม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 
อ่าด้านขวา
นั่งแอครอพี่
เฮียสภาพรถจกแคปตอนเนี้ยโคตรสุดอะ
ไอ เขียวไปส่งพี่นี่ดิแลนชมพู
ได้พี่ <coughs> ใครเห็นเรานะใส่สูตร SMD มาขับคันนี้มาจกแคปไอ้เหี้ยโคตรลันทดเลย เจ็ดแม่ เฮ้ย ก็จะถอดแล้วแต่ลบไฟเอ็มลงใหม่มันไม่มีชุดที่ save ไว้ ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเขาก็รู้ไงว่าเรายังอยู่ในเมือง
กูรอวันวันที่เคนี่เสร็จอะ นัดออกปล้นโอ้โหวันนั้นน่าจะมันน่าดู
ละเอียดอะบอกเลยเคลียร์หนี้เสร็จปุ๊บออกปล้นเรียบร้อยแตกของจริงยุบหนีแม่งเลยแม่งเอาเรื่องเราไม่ได้
ไม่มันก็ต้องยุบอยู่แล้วถ้าเคลียร์นี่เอ้ยเราขายสล็อตถูกป่ะ
<laughs> ก็รอยุบก่อนอะแล้วค่อยไปปล้นอะอาวุธก็หายกันไปข้างนึงอะ
อยากปล้นจัดอะ เออ อยากมันนะเหี้ยทำมายังไม่เคยได้แบบปล้นแบบจริงๆจังๆเลยอะ
<laughs>